อุ้ย มื้อนี้ได้ฮ่มบักอย่างเท่พี่น้อง แม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่แล้วปูสาดนี่คือจับจองพื้นที่ ทำการขายตอนแลงครับผมแต่ว่าตาหน่อย มีรถนะ แต่ว่าขอบคุณคุณแม่ครับผมเพิ่นเห็นแพรวาฮ้อน คุณแม่ทางเมืองเสพู้นละ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เพิ่นให้ฮ่ม มาเพิ่นว่า แพรวา เอ้ยมันสิหน้าดำหน้าแดดเด้สิโตนคุณแม่เลาสิโตนครับผมเลาก็เลย ให้ฮ่มมา สั่งไก่ไปส่งไก่เพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้ฮ่มตาหน่อย มากางให้แพรวาครับผม โอ้ได้ฮ่มแล้วครับผม มีพี่เลาสิฝากฮ่มมาให้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันมามามื้อนี้ล่ะ แต่ว่าบ่ทันฮอดครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านคือกันนั่นล่ะ เนาะ พี่เลาก็ฝากฮ่มมาให้คือกันแต่ว่ามันบ่ทันฮอดคุณแม่
แม่น คุณหลายๆขอบคุณทุกคนแล้วจ้ะอันนี้คุณแม่เพิ่นให้มา
คุณแม่อยู่เส นี่
แต่หน่อยเขาไปเอาวังนึงนี่
เอ้ยโก้บันหานเลย
เอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วหลายๆจ้ะอุ้ยอันใหญ่คัก
เออ โก้คักเนาะแม่เนาะ
แม่น
หนาพร้อมครับผม
ซื้อนี่เป็นพันพุ่นเด้นี่
เออ
800-900พุ่นเด้นี่
โอ้ เย็นช่วยๆเลย
เอาไก่ไปส่งเพิ่นได้เด้อพ่อ
บรรยากาศครับเดี๋ยวแม่ค้าพ่อค้าก็สิเริ่มทยอยมา ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมไปเดี๋ยวตาหน่อยไปส่ง เอ่อ Delivery ก่อนครับผมเพิ่น
มันโทรมาสั่ง
กด อ๋อเพิ่นโทรมาสั่งบ่บ่ได้กด Grab รับ ออเดอร์บ่ อ๋อครับผม นึกว่า เพิ่นสั่งทาง เข้าวินแล้วครับมื้อนี้ แล่นส่งกะ สะดวกสบายอยู่
แล้วให้มันนัวกว่าเก่าจักหน่อยแหน่เด้อ
เบิ่ง
ฮ่ม
โฮมแล้ว
นี่มา
ครับ
มันจะจืดหน่อยแต่ว่าเอามันนัวจักหน่อย
บ่
มันว่าเอ้ากินมันแซ่บอยู่มันหวานพอดีอยู่แต่ว่ามันอยากจืดจักหน่อย
เออ
อยากจืดแม่นบ่
เออ
นี่ หอมๆครับผมจักไม้ล่ะแม่ ส่งบ้านใด
ยาง
ย่านางโอเค ย่างขึ้นเลยเอ้ยเสียบทันบ่น้อ เดี๋ยวแพรวาสิเสียบพวกหนังมันอยู่ครับผม เดี๋ยวตาหน่อยไปส่งไก่ย่างให้แพรวาก่อนได้ไป
อิหยังน้ำหมัก
หอมๆ บรรยากาศ ที่แรกเพิ่นก็ โทรมาสั่ง แล้วเพิ่นก็ว่าตาหน่อยมาเอาร่มนำว่าซั้น เอารถใหญ่มาเด้อร่มมันหนักว่าซั้นแต่ว่าหนักอีหลีครับผมตาหน่อยแบกมา กับขา ขาเป็นเหล็กอย่างดี เพิ่นบอกเจ้า เพิ่นบอกว่า แพรวาคนงามๆตากแดดหลายดำจ้อยว่าซั้นสิบ่งามว่าซั้นแม่ว่า เพิ่นเป็นห่วง
เราจะมาหลายมื้อแล้วบ่ได้มา
ไปไสยายโส
ค่อยว่าเจ้าเป็นไข้หายยัง
เทพกามาให้ หายแล้วเป็นหยังตก
อิหยังแกงหน่อไม้
อันนี้ไว้แค่สองไม้เด้อเดี๋ยวว่า
แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้จ้า
สองไม้บ่
โอ้ยอย่าเพิ่งมันเอาตัวไหนก็ได้หรอก
โอเค เดี๋ยวสิจงไว้ให้
เจ้าคิดไปใส่
สิล็อกไว้ให้แล้วนะ ครับผม
ได้หยังมาน้อเนี่ยได้หยังมาขายน้อ
บ่เข้าร่มก็ดำเนาะพี่น้องตากแดดตากควันหลาย ยามมื้อเช้ายาม กลับบ้านไปต้องล้างหน้าออกดีดี
ได้หยังล่ะย่า
เอ้า
ได้หยังแน่
ไม่แน่พักขี้เหล็กแน่ไปแล้วล่ะ เฮ็ดไว้แล้วบ่ขายมันก็บ่เบิดเด้
นี่ผู้เฒ่า
แม่น
เพิ่นก็ย่าเพิ่นก็เริ่มมาตั้งร้าน ตั้งร้าน แล้วตาหน่อยเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผม หอมๆ
คือวันศุกร์อัน บ่มียานาง บ่ได้ยานาง เขียนไปขาย ได้ยาถุงมา แปดถุงซุ่มเกียน
เออ
เออบัดนี้ซุ่มมาเกียนเอาถุงมันไปขาย ขายเก้าถุง10ถุงนี่ล่ะเขาขาย3ถุงร้อยเจ้าของขายแม่มถุงละ20นี่ล่ะ
ว่าจะขายถึงก็มาสิซื้อ
ฮะ
3 ถุงร้อย
บ่เลย
ในหน้าหนังจะแม่
สอง เดี๋ยวให้เราแหงอีกจักหน่อย
ขายมาใหม่3ถุงร้อยจะตัว ขายถุงละ3เดียว โอ้ยพันบัดนี้ยังล่ะบ่จักเจ้า
ตายแล้ว ตายแล้ว
เออนั่งนำข่อยอยู่ยังเสียงนำข่อยเสียงข่อย
ขายผักบอก
เออคนรวยกัน รวยยังไงที่เตียงเจ้าของนี่ยังไปขายบัดนี้ปลูกผัก
เถอะ เริ่มมานั่งตากแดดทาแล้ว
นั่งทั้งหน้าเจ้า
แต่ว่าโชคดีนะครับ วันนี้เรามีร่มเราไม่กลัวครับ
บัดนี้ก็ย้ายไป
เดี๋ยวฮ่มบ้านหลังนี้ก็สิมาแหม เพิ่นก็
ขายแล้ว
มีฮ่มพอดีล่ะ สัวสิอันนั้น
ขายไม่มีหยังไม่บอกมาขายก็ขายบ่ได้มาขายก็ไว้หั่นแม่นบ่
ซุมื้อก็มาขายก็ตากแดดคือกันล่ะเนาะแม่เนาะ แต่ว่าทุกมื้อก็ตากแดด ซั่วสิฮอดฮ่มมาเนาะ บ่มีควันเด้ เพราะว่าตาหน่อยเอาขี้เถ้าลง เอาขี้เถ้าลง มันก็เลยบ่ควันปานใด เดี๋ยวจักหน่อยสิบรรเลงควันให้ผู้เฒ่าสมัครกัน รับรอง ผู้เฒ่าอยู่บ่ได้เนี่ย ยายหนุ่ยบ่ เห็นบ่
ฮัลโหล มีอยู่จ้า สามไม้จ้า จ้า จ้า พ่อไปส่งไป
มา โอเคครับ เดี๋ยวตาหน่อยไปส่งไก่แพรวาก่อน สวัสดีเด้อครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอีก
จ้ะ
ให้พ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านก่อน เอาไปไผแม่
หลังโรงเรียนแหม ไอ้ที่เอานมไปให้นี่
โอ้ จักไม้
สาม